แล้วคำถามคือทรัมป์ไม่สนใจพลังงานทางเลือกเขาไปให้ความสำคัญกับพลังงานอะไรนะครับ ก็คือพลังงานถ่านหินนั่นเองนี่คือแบบที่สุด love ของเขาเลยนะเขาบอกพลังงานถ่านหินเนี่ย ถูกและสะอาดที่สุดด้วยนะครับเขาไปพูดไว้ในหลายหลายหลายเวทีนะครับอย่างนี้สมัชชาสหประชาชาติก็พูดไว้นะครับเขาบอกเลยทุกวันนี้เขาห้ามเลยนะให้คนในทำเนียบขาวเนี่ยห้ามพูดว่า coal เขาเปลี่ยนเป็น clean beautiful coal นะก็คือเป็นถ่านหินที่สะอาดนั่นเองนะเขาชอบใช้คำง่ายๆนะ beautiful อะไรพวกนี้นะ มีต้นทุนในการผลิตอ่ะ ก็ถูกด้วยนะครับเขายกตัวอย่างประเทศเยอรมนีกลับไปเปิดโรงงานไฟฟ้าถ่านหินอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเป็นหลักฐานเลยนะว่าพลังงานทางเลือกมันไม่ตอบโจทย์หรือเปล่าสุดท้ายคนก็ต้องไปพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลอยู่ดีแล้วก็อ้างด้วยนะว่า ถ่านหินในสหรัฐเนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับมูลค่าเนี่ยมากกว่าคลังทองคำสำรองของสหรัฐหรือที่ฟอร์ตน็อกเนี่ย เป็นร้อยเท่านะครับอ่าเรามีสมบัติอยู่ในพื้นดินทำไมเราไม่เอามาใช้นะครับอ้างแบบนี้เลยนะครับ อ่า ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับฟอร์ตน็อกเนี่ยเขาไปพูดเมื่อเดือนเมษายนคือตอนนั้นเนี่ยทางโดนัลด์ทรัมป์ออก Executive Order นะครับ ให้มีการสนับสนุนการเปิดโรงงานไฟฟ้าพลังงานถ่านหินนะครับโดยมีข้อยกเว้นในการไม่ต้องตรวจค่ามลพิษสองปีนะครับ <laughs> คือแบบปั่นไฟกันให้เต็มที่เลยนะครับอีกสองปีค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะมีการประเมินหรือเปล่านะเขาก็บอกเลยตอนนั้นประเทศเราเนี่ยโอ้โหมีถ่านหินเยอะนะครับมูลค่ามากกว่าทองคำสำรองเป็นร้อยเท่านะครับ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าตกลงมูลค่าของถ่านหินอยู่ในประเทศแล้วทองคำสำรองของเขามีเท่าไหร่ก็ตรวจสอบแต่ว่ามันก็มีเรื่องต้องพิจารณาสองข้อคือราคาทองมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราจะตรวจสอบตอนที่โดนัลด์ทรัมป์พูดคือเดือนเมษายนตอนนั้นทองบาทละห้าหมื่นกับตอนนี้ทองบาทละหกหมื่นนะฮะตกลงแล้ว ทองคำสำรองกับถ่านหินในประเทศเขาอันไหนเยอะกว่ากันอันนี้คือฟอร์ตน็อกนะครับคลังเก็บทองคำสำรองของสหรัฐนี่คือแบบแน่นหนามากนะอยู่แบบพื้นที่ที่ใครก็เข้าถึงไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูว่าตกลงทองคำที่นี่กับถ่านหินในใต้ดินของเขาเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันมีค่ามากกว่ากันนะข้อมูลนะครับของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานนะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าสหรัฐเนี่ยมีถ่านหินทั้งหมดนะในประเทศเนี่ย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ล้านตันนะครับแต่จริงๆแล้วเอามาใช้มาขุดทำเหมืองทำพลังงานเนี่ยได้แค่ครึ่งเดียวนะฮะ ซึ่งแค่ครึ่งเดียวนะเขาตีเป็นมูลค่าได้ ประมาณหกแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้คือมูลค่าของถ่านหินในประเทศเขาเนี่ยหกแสนล้านแล้วทองคำนะในฟอร์ตน็อกมีเท่าไหร่นะครับ ในฟอร์ตน็อกเนี่ยเขาเก็บทองคำไว้เป็นทองคำแท่งนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านทรอยออนซ์นะครับ ถ้าตอนที่โดนัลด์ทรัมป์พูดตอนนั้นเดือนเมษายนทองบาทละห้าหมื่นเนี่ย มูลค่าของทองคำในฟอร์ตน็อกอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือน้อยกว่านะแต่ ที่ทรัมป์อ้างเขาบอกมากกันเป็นร้อยเท่านี่คือไม่ไม่ได้มากกว่ากันขนาดนั้นนะแต่ถ้ายิ่งมาดูตอนนี้ที่ทองบาทละหกหมื่นเนี่ยนะครับ ทองคำในฟอร์ตน็อกเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นไป ห้าแสน แปดหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเกือบเกือบเท่าถ่านหินแล้วนะครับ เออ ถามว่าแพงกว่าไหมมูลค่าของถ่านหินในสหรัฐเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมันเยอะกว่าจริงนะแต่ไม่ได้เยอะกว่าเป็นร้อยเท่านะครับแต่เขาเข้าใจว่าข้อมูลอันเนี้ยที่โดนัลด์ทรัมป์พูดเนี่ยเขาอาจจะจำมาตั้งแต่สมัยเขายังหนุ่มนะตอนนั้นทองคำอาจจะไม่แพงขนาดนี้นะอ่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนั้นมูลค่าของถ่านหินในสหรัฐเนี่ยอาจจะแพงกว่า ทองคำของสหรัฐเป็นร้อยเท่าก็จริงแต่ว่าอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าข้อมูลข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยอาจจะจริงในช่วงหนึ่งนะครับแต่อนาคตอาจจะไม่จริงก็ได้นะอย่างทองคำวันนี้บอกว่าทองคำบาทละหมื่นเนี่ยปีหน้าอาจจะเป็นบาทละแสนก็ได้นะเนี่ย เรื่องของข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องดูเรื่องบริบทเรื่องของเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วอีกเรื่องนึงประเด็นเขาบอกว่าไฟฟ้าจากถ่านหินมันถูกนะครับจริงๆแล้วไม่ถูกนะครับมันแพงนะฮะแล้วตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ย เริ่มเปลี่ยนมากเลยนะครับหันไปพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งอื่นอย่างชัดเจนแค่ช่วงสิบห้าปีเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะว่าสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยสองพันสิบนะครับ สหรัฐยังพึ่งพาการผลิตไฟจากถ่านหินอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นแหล่งหลักเลยแต่ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสามเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือลดลงจากที่คาดเยอะมากเขาคิดว่า เมื่อก่อนคิดว่าสองพันสามสิบจะลดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กลายเป็นว่าแป๊บเดียวนะครับจาก สี่สิบห้าเหลือ สิบหก นะอย่างชาร์ตอันนี้คือตัวสีดำก็คือปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหินนะครับมันลดลงชัดเจนอะไรที่มาแทนคือ การผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยสีเทาเนี่ยเพิ่มมาเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาใช้ก๊าซธรรมชาติแทนนะครับราคามันถูกกว่านั่นเองนะ ไปเทียบราคาเนี่ยนะครับมันถูกกว่ากันชัดเจนเขาบอกว่าการผลิตไฟฟ้าจากโรงงานถ่านหินเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์ชั่วโมงนะครับ เก้าสิบดอลลาร์แต่ถ้าเป็น ก๊าซธรรมชาติเนี่ยหนึ่งเมกะวัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ยสี่สิบสามดอลลาร์เกือบครึ่งหนึ่งและยิ่งถ้าไปใช้พลังงานทางเลือกนะครับ เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ไม่มีแบตเตอรี่เนี่ย หนึ่งเมกะวัตต์แค่ยี่สิบสามดอลลาร์เท่านั้นเองนะนี่ดูอย่างชัดชัดเจนนะครับของก๊าซเนี่ยจะถูกกว่า ถ่านหินชัดเจนนะแล้วถ้าเป็นพลังงานทางเลือกเนี่ยนะครับทุกวันนี้มันลดลงมากนะครับอย่างที่โคนี่ก็อยู่กลางๆนะแต่โซล่าเมื่อก่อนแพงนะพลังงานแสงอาทิตย์จากการผลิตไฟฟ้าตอนนี้ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าอันนี้คือเทรนด์ของโลกเลย อันนี้พูดถึงว่ามันไม่ได้ถูกแล้วนะไฟฟ้าจากถ่านหินแล้วเรื่องของมลพิษที่โดนัลด์ทรัมป์บอกมันสะอาดเนี่ยจริงๆโหเรียกว่าตรงกันข้ามเลยนะครับข้อมูลของ อี พี เอ หรือสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐก็บอกเลยนะ โรงไฟฟ้าถ่านหินถือเป็นการผลิตไฟฟ้าที่ปลดปล่อยคาร์บอนสู่บรรยากาศมากที่สุดในบรรดาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานฟอสซิลทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะตั้งแต่การทำเหมืองเลยนะ การทำเหมืองเนี่ยก็เป็นการเรียกว่าทำให้มีการปลดปล่อยสิ่งเจือปนไปในแหล่งน้ำนะครับพอมาเป็น โรงไฟฟ้าเนี่ยก็มีการปลดปล่อยนะสารพิษหลายอย่างนะครับทั้งซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์สองอันเนี้ยพอไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของน้ำในบรรยากาศแล้วนะครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าฝนกรดนั่นเองนะครับเนี่ยส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับโรงงานก๊าซธรรมชาตินะครับโรงงานไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยปลดปล่อยไนโตรเจนออกไซด์มากกว่ากันถึงสิบเท่าปลดปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์มากกว่ากันถึงร้อยเท่านะฮะโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับ และเทียบการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการหลักของภาวะโลกร้อนเนี่ย ก็เรียกว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินในสหรัฐมันลดลงแล้วนะตอนที่เขาสำรวจนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสัดส่วนการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่สิ่งแวดล้อม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งนะเหมือนว่ามีคนงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำกำไรให้บริษัทได้ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถ้าเป็นเรื่องดีในเรื่องบวกเนี่ยก็คือโอเคแต่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของมลภาวะเนี่ยถือว่า แม้จำนวนจะน้อยแต่ว่าสร้างมลภาวะได้มากกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดนะถือว่าเป็น ตัวปัญหาสำหรับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงนะครับส่วนของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเขาก็ไปศึกษาเหมือนกันนะครับอย่างที่เรารู้กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพนะแต่ว่าแหล่งที่มาก็มีความสำคัญเหมือนกันไม่ได้ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกอันจะมีอันตรายเท่ากันนะเขาไปสำรวจเหมือนกันนะว่าถ้าเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากโรงงานไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงการเสียชีวิตมากกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในธรรมชาติอื่นถึง สองจุดหนึ่ง เท่านะฮะ มันอันตรายมากกว่าขนาดนั้นเลยส่วนเรื่องเยอรมันเนี่ยตอนนี้นะหันกลับมาพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากโรงงานถ่านหินแล้ว มันจริงแค่ส่วนหนึ่งนะคือ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทางเยอรมนีนะครับเขาไปสั่งให้โรงงานถ่านหินที่ยุติการดำเนินการไปแล้วกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งสี่แห่งด้วยกันเพราะตอนนั้นเป็นช่วงต้นของสงคราม ระหว่างรัสเซียยูเครนตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนพลังงานพอดีนะเพราะว่าทางรัสเซียเขาก็ตอบโต้นะไม่ส่งไฟฟ้ามาให้นะก็เลยต้องเรียกว่าไปพึ่งพาพลังงานเดิมนะไปเอาโรงงานไฟฟ้าถ่านหินที่ปิดไปแล้วสี่แห่งเปิดมาใหม่แต่ก็เปิดดำเนินการแค่สองปีเท่านั้นปีสองพันยี่สิบสี่ก็ปิดตัวไปนะครับแล้วทางเยอรมันเนี่ยไม่มีการเปิดโรงงานไฟฟ้าถ่านหินใหม่เลยตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเป็นต้นมาคือห้าปีที่แล้ว เป็นต้นมาเนี่ยไม่มีการเปิดโรงงานไฟฟ้าถ่านหินอีกเลยนะซึ่งทางเยอรมันเขาก็มีกฎหมายด้วยนะครับว่า จะยุติการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินให้ได้ในระหว่างปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบแปด นะอันนี้คือตัวอย่างของประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับในยุโรปนะ หลายประเทศนะที่เห็นสีเขียวนี่คือเลิกผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินไปแล้วนะครับส่วนประเทศอื่นๆอย่างเช่นเยอรมันสเปนฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายเหมือนกันว่า จะยุติการพึ่งพาไฟฟ้าจากพลังงานถ่านหินนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเทรนด์ของโลกนะว่าตอนนี้การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานทางเลือกเนี่ยต้นทุนมันถูกลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีผลดีด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เนี่ยถ้าใครไม่ยอมรับเรื่องนี้ก็เรียกว่าอาจจะตกเทรนด์ตกขบวนได้นะครับอืม อย่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้การเมืองเขาต่อต้านนะสิ่งนี้มากก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของค่าไฟของเขาอะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานอาจจะเรียกว่ามีปัญหาก็ได้ในอนาคตนั่นเอง